สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปโคโรโบตัวเก่าที่เราคิดถึงนะครับเอาวันนี้ผมจับเอเรนนะอ่าเอเรนตัวเก่ามาเล่นนะครับเห็นมีเพื่อนๆถามเข้ามาหลังไมค์นะว่าเห็นผู้เล่นบนทัพตำนานบางคนนะนำนะครับตัวเอเรนอ่าวางไว้ในทีมคาดการว่าน่าจะเป็นทีมที่ตี raid boss อ่าหรือว่าตี guild raid นะครับซึ่ง พี วี พี ไม่ต้องมองแล้วนะตัวนี้ พี วี พี เนี่ยคงจะใช้อะไรไม่ได้ครับถ้าจะใช้เนี่ยอาจจะเป็นลีกไม่สูงซึ่งผมเนี่ยนำมาวางในเกมตั้งรับอ่าวางเอาไว้หนึ่งคืนเดี๋ยวไปดูกันว่าอ่าเอเรนนะถ้าสมมติเล่นใน พี วี พี นะครับมันพอจะช่วยอะไรได้ไหมอ่ะแต่ว่า ไอ ดี สี่เนี่ยมันเป็น ไอ ดี สายการบินนะข้างล่างผมก็ไม่เน้นอะไรมากเอาแค่มันป่วนๆหรือว่าตึงๆดึงๆเอาไว้แล้วก็ใช้บินไปตีนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะเอเรนเก่าขุดมาเล่นนะครับ พี วี พี นะครับไปตี guild raid ตี raid boss เนี่ยมันจะใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ ตู้กาชานะเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้เพิ่ม rate นะครับก็จะเป็นเพิ่ม rate คู่เทพรอบสุดท้ายแล้วนะครับที่เหลือก็จะเป็นตู้สลับวนๆกันไปนะอ่านะครับก็ใครพร้อมนะยังไม่ได้จัด Ranger จัดเกียร์จัดแพ็คครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็รับเติมเกมมากว่า ห้า ปีแล้วนะครับเติมถูกในเกม Ranger มีแค่ iOS นะแต่ที่ร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้ครับสำหรับ Android ครับคือถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android จะกดรับได้เลยนะครับอ่ะตอนนี้มีรับเติมเกมอื่นๆนะราคาถูกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับจะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านเจน้ำการค้าเลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับอ่าเจน้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยเดี๋ยวรอเพิ่มเพิ่ม rate ก่อนนะอ่าเดี๋ยวโปรโมชั่นขึ้นก็รีบไปจัดกันได้เลยนะครับ อ่ะเอเรนเก่าครับ Attack on Titan นะครับตอนมาครั้งแรกในเกม Ranger กุมภาปีหกสี่อ่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่อ่าผมกับทางการเนี่ยแอบทำคำใบ้กันช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่สนุกนะคือแอบทำคำใบ้แล้วก็ทางญี่ปุ่นเขาไม่รู้เลยครับเพราะว่าตอนนั้นยังใหม่ๆกันมากอ่าตอนนั้นคือพอผมรู้ว่าเฮ้ยเป็นเรื่องเนี้ยคือมันดังมากโหผมใบ้แบบออกทะเลไปเลยนะสรุปมาเป็นแบบเรื่องนี้ครับก็เฮกันเฮกันตอนมาแต่พอเห็นหน้า Ranger ปุ๊บโอ้โหบ่นกันให้ควักเลยครับเนื่องจากว่าคือหน้าโคโรโบมันดังในระดับสูงมากครับแต่ Ranger เนี่ยออกมาในระดับที่ยังใช้งานไม่ค่อยดีอ่ารีไวเนี่ยตอนนั้นเนี่ยพอมันมี Final Season มาผมเรียกเลยครับเป็นอ่ารีไวร่าง Final Season กับรีไวร่างกากผมเรียกรีไวร่างกากเลยนะเพราะว่ามันกากจริงส่วนตัวเอเรนเนี่ยก็ใช้คำว่าเก่งอยู่ตัวเดียวตอนนั้นเนี่ยถึงกับอ่าเรียกร้องให้ปรับ status ผมจำได้ว่ามีการปรับ status ด้วยนะในตอนนั้นครับอ่าซึ่งพอ Final Season มาเนี่ย ก็แอบกลัวกันอยู่เหมือนกันแหละแต่สุดท้ายก็เรียกได้ว่าติด meta กันยาวนานนะทั้งเอเลนแล้วก็รีไวนะครับอันนั้นคือ Final Season นะแต่ถ้าเกิดรีไวภาคแรกนี่คือเป็นร่างกากจริงๆคือใช้งานแบบแทบจะไม่ได้เลยนะครับอ่ะปัจจุบันนะ อ่ะรีไวเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่ารีไวตัว Final Season เนี่ยคนก็จะถามเยอะว่าทำไมบน top ตำนานเขายังเล่นนะครับคือมันก็แปลกๆนะจับมาเล่นคู่กันมันใช้ดีนะครับนอกจาก combo เนี่ยจับมาคู่กันกับเอเลนเนี่ยใช้ค่อนข้างจะดีนะครับอ่ะวันนี้ตัวเก่านะอ่ะเอเรนตัวเก่ามาดูกันนิดนึงนะครับ อ่าพลังโจมตีกลางห้าแสนกว่าเท่านั้นนะอาถรรพ์สี่หกล้านครับตำแหน่งยืนเป็นตัวชนใกล้ครับความเร็วใช้ได้นะอ่านะครับคูเรนเจอร์ปกติครับแร่ธาตุค่อนข้างจะน้อยนะครับ skill นะครับ buff อ่ะน่าจะ buff หน้าป้อมนะอมตะกับเกาะเลือดก็ค่อนข้างธรรมดาครับ skill เนี่ย skill หนึ่งครับสามร้อยจุด cooldown skill สิบวิส่วน skill สองนะครับ damage ทะลุนะครับ stun แล้วก็สลับตำแหน่งกับศัตรูอันนี้จะไม่เหมือนกับ เคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูนะอันนั้นบังคับเลยนะครับว่ามันบังคับข้ามนะอันนี้คือต้องติดตามตามเกียร์ติดตามสภาพนะต้องใช้คำนี้นะครับกว้างหนึ่งร้อยห้าสิบจุด cooldown skill หกวิคือมันค่อนข้างจะเละเทะนะตอนที่มาตอนครั้งแรกนะครับ ผมก็ไม่รู้นะไปดีลกันยังไงนะคือจริงๆเนี่ย อ่ามันมันผมไม่รับคำตอบจากตรงนี้นะทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเฮ้ยหน้า collabo มันดังดึงมามันก็ ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างจะสูงแล้วทำไมไม่ทำให้มันเก่งเพราะว่ามันจะได้ขายได้ด้วยขายออกด้วยจะมาขายอย่างเดียวเลย Ranger ไม่เก่งมันก็ไม่ไหวนะคือเรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยเอา Ranger ตัวเก่งๆในอนิเมะนะครับเอาในมังงะเก่งๆนะเอามาทำยับในเกมเยอะนะน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับอ่ะพีชีพนี่เป็นพีชีพหนึ่งนะ อ่านะครับก็ อ่า พี พี นะครับก็จะติดสูงนะครับอ่าแล้วก็ guild war นะเกมผมใส่เกียร์พื้นฐานธรรมดาเลยนะอ่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเบื้องต้นกันก่อน มันแปลงร่างใช่ไหมผมผมจำได้ว่า อ่าตัวแอนิเมชันนะครับของ ภาคแรกนะในเกมนะเอาในเกม Ranger นะกับ Final Season มันไม่น่าจะต่างกันมากนะอ่ะผมจำไม่ได้แล้วอันนี้คือเพิ่งจับมาวางใส่ทีมเลยแบบไม่ได้ทดทรงทดสอบเลยเลยนะเรียกได้ว่าจะทดสอบพร้อมกันผมเพิ่งวางเอาไว้ในเกมตั้งรับเมื่อคืนนะครับ อันนี้ buff หน้าป้อม อ่านะอ่ะต้องเปลี่ยนร่างแล้วล่ะ อ่า buff อีกทีนึงเปลี่ยนร่าง เออก็ดูไม่ค่อยต่างกันนะอันนี้คือถ้าเกิดเจอศัตรูอ่อนๆทั่วๆไปครับมันก็จะติดได้ดีนะครับก็จะเป็นการข้ามศัตรูแล้วก็ stun นะครับนี่จะเป็นประมาณนี้ ผมว่าจริงๆมันก็ยังใช้ได้นะถ้าแบบมีเกียร์ดีๆอยากจับนำมาเล่นนะครับเพราะว่ามันก็ยังทะลุอยู่ อ่าเพียงแต่ว่าแบบไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับอ่ะ พี วี พี นะครับ เฮ้ยก็ชนะโอ้โหชนะเยอะอยู่นะผมวางเอาไว้เมื่อคืนนะนี่ <laughs> อ่ะแต่ว่าหลักๆคือผมเล่นบินนะครับ อ่าแต่ว่าต้องการให้ข้างล่างเนี่ยมันมาป่วนๆนิดนึงอ่ะคนที่เขาแบบชอบจัดอะไรที่มันแบบว่าดูแปลกแตกต่างแต่ว่ามีประเด็นนะก็คือมันต้องใช้ได้จริงนะก็จะมีพวกไอ้หน้าหล่อมีพวกแชงการีอะไรอย่างงี้นะ อ่าอันนี้คือน่าจะเป็นทีมตี raid ของเขานะครับก็แน่นอนครับตัวแบตเต็ดอ่ะเมื่อวานทำคลิปให้ดูนะ อ่ามีน้องบอกว่ายังยังเอฟเฟกต์ติดหัวอยู่นะครับแล้วก็ยังเป็นตัว bug ตี raid อยู่นะอ่ะเจสกาบัตเต็ดก็โอเคนะครับส่วนมูลกีตาร์นะก็ใช้อ่ะมีคนถามมาว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นต้องปั้น max ไหมคือตัวมันใช้เฉพาะโหมดอ่ะ พี วี พี มันไม่ค่อยใช้ประโยชน์อะไรได้มากนะครับก็เรียกได้ว่าใช้เวลหนึ่งร้อยสี่สิบไปก็ได้นะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายครับคือตัวปั้น max เนี่ยก็อยากให้เป็นแบบ Ranger ตัวหลักนี่อย่างนี้นะนี่รีไว Final Season ครับเอเรน Final Season ยังใช้อยู่อ่ะแต่ว่าตี raid อ่ะเดี๋ยวลองนำไปตี raid ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวลองนำมาเล่น พี วี พี นะครับ สาเหตุที่ตัวนี้นะนำไปตี raid นะครับเพราะว่า อ่ามันมี stun แล้วติดอันนี้คือต้องบอกก่อนว่ามันก็มีนะในเกม Ranger บางตัวที่มันอาจจะมี skill บางอย่างที่ทำให้บอสเนี่ยติดเป็นพิเศษอ่าผมก็จะเรียกว่ามันอาจจะเป็น bug ก็ได้นะอ่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่นะครับในอดีตอ่ะใครที่ตี raid เกมนี้ในยุคแรกๆเลยผมเชื่อว่าจะต้องรู้จักกับ Ranger ตัวนอกนอกสายตาตัวนี้ อ่า อ่าใครรู้มาบอกกันเจสันครับยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่เราจะต้อง stun บอสคือบางตัวมันอาจจะไม่ stun นะผมจำได้ว่าน่าจะมีตัวอีวานเกเลียนอีกตัวหนึ่งนะครับที่มันมาหลังจากตัวเจสันนิดนึงคือเจสันเนี่ยเขาจะใช้ในการ stun คือด้วยการที่ว่าบอสยุคนั้นนะโหตียากแบบยากบ้างนะยิ่งป๊อปปิ้นนี่คือตีอย่างยากเลยนะครับมันจำเป็นจะต้องทำ stun ครับเพื่อที่จะพอจะทำ damage ได้บ้างก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยอ่า stun นะครับคือมันก็ไม่ได้ทำได้ทุกตัวนะอ่าอย่างที่บอกว่าสมัยนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้เจสันกัน อ่านะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีอ่าอีวานเกเลียนเข้ามานะครับ น่าจะเป็นตัวอาซึกะอ่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะอาซึกะคือ damage เขาแรงนะครับแล้วก็ เหมือนจะมี stun ด้วยหรือเปล่านะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคือบางตัวมันก็เก่ามากนะครับมันก็จำไม่ได้แล้วนะและยิ่งบางตัวผมไม่มีด้วยครับ อ่าต้องเป็นอาซึกะร่างแรกเลยนะอ่าไม่ใช่ร่างคอสเพย์นะครับ โอ้โหอยู่ตรงไหนนี่คือแบบว่า นานแบบนานน่ะนานโคตรนี่อาซึกะนะครับ นี่อาซึกะมี stun อ่ะจริงๆด้วยคือมันไม่ได้ stun ได้ทุกตัวนะมันจะเป็นบางตัวเท่านั้นที่แบบว่าเหมือน อ่ามันมีอะไรเป็นพิเศษอะหรืออาจจะเป็น bug ก็ได้นะอ่ะอันนี้เหมือนกันเดี๋ยวลองนำไปเล่นดูนะครับ อาจจะเห็นยากนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวผมดูเดี๋ยวผมดูดูทีมผมนะ อ่าทีมที่ผมจัดนะครับ น่าจะยืนได้นะเพราะว่ามันเป็นธาตุชนะด้วยนะครับอ่าแล้วเป็นตัว max นะอันนี้ผมนำมาใช้นะเวลร้อยสี่สิบนะครับนี่ผมก็ใช้แค่เวลร้อยสี่สิบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เออนะน้องๆเนี่ยดูคลิปนะครับก็อ่าทดสอบทดสอบกันก่อนคือบางทีเปลืองกบนะครับหรือถ้าเกิดกบเยอะก็ว่ากันไปครับไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองไม่กดแบบคูณสองนะอ่ะเดี๋ยวผมจะปล่อยเอเรนออกมาครับอ่ะเดี๋ยวดูกันครับว่า อ่า เอเรนครับเมื่อมันข้ามบอสอ่ะข้ามไหม อ่ะไม่ข้าม ข้ามสิไม่ข้าม อ่ะข้ามไปดูแล้วเอาวิ่งออกมาใหม่ อ่ะทำไมลงรูแล้วลงรูหายไปเลยอ่ะจริงๆมันลงรูแล้วมันต้องขึ้นมาอ๋อลงรูขึ้นมาใหม่แล้วโอเค อ่ะทำไมไม่ออก skill เลยเนี่ยเราต้องเราต้องการจะให้ออก skill ให้ดูนะ นี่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 มัน stun นี่เห็นไหมโอเคเห็นชัดเจนเลยนะครับว่ามัน stun เนี่ยตรงนี้แหละนะมันก็เลยทำให้นะครับเขานำมาใช้กันเพราะว่าอ่าบางทีเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูครับนี่ stun แค่นิดเดียว อ่า stun แค่นิดเดียวนะครับมันก็อ่าเรียกได้ว่าช่วยได้ช่วยได้เยอะในกรณีที่มีตัวทำ damage นะอันนี้คือต้องบอกก่อนนะ อ่าว่าแบบตัวทำ damage นะครับตัวเสริมผมถึงบอกว่าตัวพวกนี้มันนำมาเป็นตัวเสริมครับคือนะครับ อ่าอันไหนเรามีพวกตัวลดหลบลดต้านครับแล้วตัว damage ก็ต้องต้องต้องได้ด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่ได้นะครับ นี่อ่าเอเลนเนี่ยเขานำมาใช้กันเพื่อการนี้โดยเฉพาะ อ่าแต่ว่าตัว damage ผมไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยมันมี stun นะคือถ้าเกิดใช้ ranger ตัวอื่นๆที่มี stun เนี่ยเหมือนมันไม่ติดเหมือนมันไม่ติดคือไม่ติดเลยอันนี้ดูครับมันข้ามแล้วมันติดนะอย่างที่บอกครับว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างอ่ะที่เกมอาจจะแอบตั้งใจหรืออาจจะเป็น bug นะทำให้มันติดสถานะพิเศษได้กับบอส อ่านะ อ่าอย่างนี้ใครจะนำมาใช้ก็นำมาใช้ได้นะครับ อ่านี้ damage ผมอาจจะทำได้กระจึงหนึ่งนะเพราะว่าตัวพวกตัวช่วยตัว damage ของ ไอ ดี นะกับเกียร์ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ อ่าเดี๋ยวลองไปตี guild raid ดูแล้วกัน อ่านี่ตีบูเบลห้าสิบสี่เปอร์ครับ อ่ะมาดูกันครับว่าถ้าสมมติไปตี raid แบบนี้แบบปล่อยตัวกันจริงๆจังๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองเอาคูณสองออกนะ เพื่อที่จะให้ดูนะครับว่า เอเรนครับมันที่มันสามารถที่จะ ตันบอสได้ไหมเนี่ย อ่ะยังไม่เห็นนะ หรือว่ามันจะใช้ตีแค่ raid boss อย่างเดียว guild raid ไม่ติดหรือเปล่า อ่าเพราะผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะอ่าแต่คิดว่าเขานำมาใช้นะมันน่าจะมีจุดไหนจุดหนึ่งครับที่อ่านำมาใช้ประโยชน์ได้เป็นพิเศษอ่ากด auto ไปเลยดีกว่าปะ จะได้ไม่ต้อง อะไรมากครับ อ่ะก็ดูยังไม่ติดอ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวดูดีกว่านะ อ่าแต่ว่าก็เห็นแล้วนะครับว่าไปตี raid boss เนี่ย stun ครับ stun บ่อยด้วยนะ อ่าเมื่อก่อนเนี่ยโหใครแบบตี guild raid นะครับอยู่กิลแบบกิลสมัยก่อน สองร้อยคนนะ คือมันต้องช่วยกันตีเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้คือไม่ละคนเดียวก็ ทีมโหดๆนิดนึงนะจัดตัวช่วยดีๆนิดนึงครับตีแป๊บเดียวก็ เกลี้ยงแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวลองตีกันอีกทีนึง อ่ะตีตัวนี้น่าจะดีมั้ง อ่ะลองดูกันครับเบลสี่สิบสองเท่านั้นครับ เอเรนสามารถ stun ได้ไหม อันนี้มองไม่เห็นนะตัวมันยืนสูงติดเพดานไปหน่อยนะ อ่ะไม่เห็นครับอ่ะผมไม่รู้ว่ามันตันใน raid นี้ได้หรือเปล่านะแต่ว่าบอส raid คือเห็นชัดเจนครับว่า มันสามารถที่จะทำ stun ได้อ๋อโอเคเราเห็นแล้วนะ effect skill ขึ้นหัวนะครับของ อ่าเจสสิก้ายังอยู่ อ่าเจสสิก้าใครทำ max มาเล่นก็ได้นะเพราะเจสสิก้าคือเล่นใน พี วี พี มันก็สามารถที่จะเล่นได้นะอ่ะฉะนั้นก็ประมาณนี้เอามา stun แล้วก็ยังไงก็ต้องพึ่งตัวอื่นอยู่ดีนะอ่าพวก bug ลดหลบลดต้านครับแล้วก็ตัวทำ damage อ่านะก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้นะครับอ่ะลองนำไปเล่น พี วี พี ดูอ่าผมลองเอานะครับตัวบราวสวินอ่ะเอาออกชั่วคราวนะเอาออกชั่วคราวครับอันนี้เขาบอกนะระวังแพ้นะ อ่ะมาลองดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูกันว่าผมใช้เอเรนเก่านะคืออย่างที่บอกถ้า พี พี เนี่ยเอาเอเรนใหม่มันดีกว่าครับเอเรนใหม่เนี่ย มันบังคับกระโดดข้ามครับอันนี้คือยังเป็นอันเก่าอยู่นะ เออแล้วเราจะใช้ทำไมก็ไม่รู้คือผมก็วางแบบขำๆนะอู้ข้ามข้ามไปนู่นแล้วอะ อุ้ยข้ามไปไกลมาก มันไม่ได้บังคับข้ามด้วยนะ อ่าดูดิบินนะเขาบินนะอ่ะแต่เขาตีป้อมอย่างเบากระจึงเลยครับ โอ้โหแล้วตีแป๊บเดียวจบเลยครับอ่าไม่กลัวนะบินชนบินนะ บินชนบินเราได้เปรียบนะครับเพราะบินเราตีอย่างหนักเลยนะครับ อ่าอย่างนี้นะคือภาคพื้นนะครับก็ ผมไม่ได้โอ้โหนี่อะไรเนี่ย เอาเอนั่นเก่า โอ้นี่ตะลึงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยผมก็เอามาใช้อยู่โอ้ยหรือมันจะแบบว่ากระโดดข้ามแบบเป็นพิเศษวะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะคือมันไม่ได้บังคับข้ามนะครับอ่ะเดี๋ยวดูมันแปลงร่างก่อน อ่าเขาก็มีเราก็มีอ่าเรายังไม่ได้ข้ามเลยครับเรายังยืนจ่อมอยู่ตรงนั้นอยู่เลยนะ อ่าเขาพัดก่อนแล้ว นี่หลีกข้างล่างนะบอดพัดแล้วไม่แช่นะไม่เหมือนหลีกข้างบนครับบอดข้างบนนั่นโหดมากพัดแช่หมดเลยครับ อ่าเอเรนกระโดดข้ามมาซะหน่อยดิ โอ้โหโดนโดนตายยกฝูงเลยครับอ่ะเขายังข้ามมาอยู่เลยเอ้ยหรือว่าเขาใจรักวะแล้วเขาอยากจะใช้นะ เราก็ไม่ห้ามด้วยครับ อ่าอยากใช้ก็ใช้ไปครับข้างบนตีแตกอยู่แล้วครับ นี่ตัวบินนะทำคลิปให้ดูไปหมดแล้วนะครับขึ้นตำนานก็ขึ้นไปแล้วครับอ่ามีคนถามว่าจะขึ้นอีกไหมคงไม่ได้ขึ้นนะนะคือคือตั้งใจจะแค่ขึ้นให้ดูเฉยๆนะครับว่า มันขึ้นได้จริงครับอ่าแล้วก็ไม่ได้โดนบงโดนแบนอะไรครับ แล้วก็ไปตีบนตำนานก็ตีได้ด้วยครับแล้วก็ทำสถิติมาแล้วอ่ะไปย้อนดูคลิปที่ช่องกันได้นะ อ่าถือว่า มายุคนี้ละต้องใช้บินแล้วล่ะนะภาคพื้นคือกว่าจะปั้นให้มันโหดมันใช้เวลานานนะครับซึ่งข้างบนเนี่ยบางทีเขาเติมเยอะกว่าหรือบางทีเขาอ่าเติมเยอะมากๆการันตีอย่างนี้นะเขาก็ได้เปรียบเราเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ย บางทีเราก็เติมไม่เยอะครับใช้เทคโนเทคนิคกันไปนะครับ อ่านี่ประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะแต่บทมันข้ามมันข้ามไปค่อนข้างไกลมาก คือผมว่าก็พอๆกับไอตัว Final Season นั่นแหละ เวลามันข้ามมันข้ามไปได้ค่อนข้างเยอะนะส่วนข้ามเนี่ยอ่ามีมีคนถามมาเมื่อวานครับว่า มันจำเป็นไหมกับ skill กระโดดข้ามนะครับ คือถ้า Ranger มันมันดีนะมันมี skill ที่ดีนะครับบวกกับเรามีเกียร์ดีๆสักนิดนึงนะเพราะว่ามันข้ามไปแล้วเนี่ยมันจะไปอยู่ในฝ่าดงตีนของศัตรูนี่ใช้คำนี้เลยนะฝ่าดงทรีนนะครับ อ่านะครับคือถ้ามันสามารถเข้าไปปั่นป่วนได้เนี่ยมันก็ดีนะอ่านะแต่ว่ามันอาจจะต้องมีอ่าสมมติข้ามไปแล้วมีอมตะอ่าหรือว่าข้ามไปแล้วนะครับมี มี stun อะไรประมาณนี้อ่ะมันถึงจะช่วยป่วนทีมได้ดีนะครับ อ่าเพราะบางคนอาจจะบอกว่าใช้ summon ก็ได้ summon มันก็ไปขวางตำแหน่งได้อยู่เหมือนกันครับคือ summon ก็ดีอ่าอย่างสมมติเป็น summon ตัวสล็อตเนี่ยมันมี stun อย่างงี้ใช้ summon ก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว Ranger ที่บังคับข้ามเข้าไปอย่างที่บอกว่าถ้ามันข้ามเข้าไปแล้วไม่มี skill อะไรเสริมเพิ่มเติมเลยหรือข้ามไปแล้วไม่ได้ถึกเนี่ยมันก็อ่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายอ่ามันก็จะช่วยปวดศัตรูได้ไม่เยอะแต่ถามว่ามันช่วยได้ไหมมันก็พอจะช่วยได้นะเหมือนอย่างตัวบาวอ่าบาวฉลามอย่างนี้นะผมถึงบอกว่าถ้าเกิดเอามาหวัง skill จริงจังอ่ะ ไม่ได้หวังมันมีข้ามนะครับอันเนี้ยผมใช้อยู่เนี่ยมันมีข้ามนะแต่ว่าพอมาดูจริงจังเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ขนาดนั้นนะอันนี้ก็จะเป็นบังคับอ่าบังคับข้ามครับก็คือเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูแต่อื่นๆน่ะมันไม่มีอะไรไง อย่างเงี้ยมันข้ามไปก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่คือผมเอามาเน้นเพราะว่าเฮือกสุดท้ายไม่ได้มีอะไรเลยนะครับอ่าอย่างที่บอกนะครับว่าเราต้องไปดูรายละเอียดนะครับว่า Ranger มันมี skill อะไรที่มันช่วยเป็นพิเศษ อ่าแต่อย่างเป็นตัว Final Season เนี่ยมันมันข้ามแล้วมันข้ามไปแล้วมีเนี่ยมันข้ามไปแล้วมีอมตะมีเกาะเลื่อนมีหลบ skill ครับมันก็จะถึกได้มากขึ้นนะครับ อ่านะครับ ส่วนข้ามไปแล้วก็ <laughs> ไม่ค่อยได้มีอะไรเท่าไหร่อยู่เหมือนกันนะแค่ข้ามไปแล้วแบบป้องกันตัวเอง อ่านะแต่ว่าช่วงที่มันโหดร้ายมากๆคือมันก็ข้ามไปยันหน้าป้อมศัตรูนะอันนี้คือต้องบอกก่อนว่ามันต้องขึ้นอยู่กับตัว Ranger ครับคือตัวเอเลนมันข้ามไปยันหน้าป้อมศัตรูอ่ะคือมันหลบแบบปุ๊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 บไปหมดเลยครับมันก็เลยค่อนข้างจะโกงอ่ะใช้คำว่าโกงนะคือถ้าเกิดสมมติตัวข้ามที่ไม่ได้โกงในระดับเอเลนเนี่ยก็จะใช้ยาก อ่านะถ้าเกิดเทียบกับตอน อ่าโทวะมาใหม่ๆก็โกงเหมือนกันโทวะก็ข้ามไปลึกแต่ว่าเอเลนมันโกงกว่านะ คืออัลกอริทึมการโกงของเอเลนคือมันค่อนข้างจะโกงจริงครับมันข้ามมาเนี่ยอาจจะมี bug กระทืบป้อมมาดูนะอ่าไอ้ฝั่งนั้นมันใช้ Final Season ใช่ไหมฝั่งเรานี่โอ้โหเป็นภาคเด็กอยู่เลยครับ อ่าแล้วเรากด อมตะไปแล้วด้วยอ่าดูป้อมสิ อ่ะวัดกันสิใครจะแตกก่อนโอเค เออบินเราโกงกว่าครับ มีเราโกงกว่าก็ไม่ต้องกลัวเท่าไหร่นะ อ่ะเดี๋ยวผมคงจะแบบว่าน้ำติดทีมวยสนุกสนุกครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายเพราะอย่างที่บอกครับว่าเกมเนี้ยมันขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับว่าจะเล่นเอาจะเล่นเอาอะไรเล่นเอาสนุกเล่นเอาจริงจังหรือเล่นเอาซีเรียสนะยังไงก็ได้ครับ อ่าเดี๋ยวของผมเนี่ยเพชรหนึ่งก็ถือว่าเป็นลีกที่แบบว่า Ranger ตึงๆเยอะแล้วนะคือการจะนำเอเลนนะครับเออมาเล่นในยุคประมาณนี้นะมันก็อาจจะ ไม่ค่อยอะไรมากแล้วล่ะ แต่ไม่แน่นะเอาบอทเอาไว้ เกมตั้งรับเนี่ยบางทีมันอาจจะโหดก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีบอทเกมตั้งรับเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะดูโกงกว่านะ โกงกว่าทุกอย่างครับบอทเกมตั้งรับเนี่ยเวลาเจอบอทโหดนะถ้าเกิดเจอบอททั่วไปก็อาจจะไม่ค่อยได้มีอะไรเท่าไหร่ครับอึ๊บโอ้ยเกือบแล้วครับ เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้นะมันพากระโดดข้ามครับแล้วก็ อันนี้คือยังถือว่าโชคดีนะผมไม่ได้เจออนุบิสครับถ้าเจออนุบิสนี่ป้อมผมแตกไปแล้วนะเพราะว่าอนุบิสเนี่ยเวลากดหน้าป้อมอ่ะตัวอนุบิสมันจะค่อนข้างโกงมากๆคือ summon มันต่อยป้อมนะครับแล้วก็ summon เนี่ยบางทีมันข้ามสมมติว่ามันอัดอยู่หน้าป้อมอ่ะ summon มันจะแบบว่าติด Ranger อ่ะบางทีมันตีอ่า summon ไม่ได้นะมันไม่ใช่ว่าตีไม่แตกนะมันตีไม่ได้นะเออนะครับตัว summon ของตัวอนุบิสมันก็เลยค่อนข้างจะโหดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย summon กับเดินข้ามก็อย่างที่บอกแหละมันต้องดูพื้นฐานของตัว Ranger ว่าดีแค่ไหนอ่านะครับ คือถ้าเป็น summon เนี่ยมันไม่ต้องแลกชีวิตไงมันแค่เอา summon ข้ามเข้าไปมันก็เลยจะค่อนข้างใช้ป่วนมันอย่างดีครับอาจจะอย่างตัวถ้าเป็นเอเลน Final Season เนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะอันนั้นมันก็ข้ามโกงเกินนะครับพอข้ามไปก็ป้องกันตัวเองก็กระโดดข้ามป้องกันก็กระโดดข้ามคืออัลกอริทึมอะสำคัญเพราะว่าบางตัวคือเอฟเฟกต์มันไม่ไม่ไม่ช้าไงถึงติด skill ปุ๊บข้ามหนีเลยติด skill ปุ๊บข้ามหนีไปเลยมันก็จะค่อนข้างโกงนะครับส่วนตัวนี้คือ มันเป็นตัวยุคแรกไงมันก็เป็นการต้องติดตาม skill ซึ่งก็เห็นว่าไม่ค่อยติดเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่นะอ่านะแต่ว่าพอติดปุ๊บเนี่ยก็ข้ามไปค่อนข้างจะลึกค่อนข้างจะโกงเหมือนกันเรียกได้ว่าเป็นตระกูลข้ามโกงแล้วกันนะเออนะอ่ะส่วน Attack on Titan นะไม่มีแล้วนะครับคือเขาบอกว่า Final Season ก็คือจบแล้วนะไม่มีอะไรมาต่อแล้วนะอ่าใครคาดหวังอะไรก็ไม่ไม่ต้องรอนะครับคือใช้ตัว Final Season นะทั้งเอเรนทั้งรีไวนะครับผมว่ามันก็ค่อนข้างจะใช้ดีนะอ่าเพราะว่า combo มัน top ตอนนั้นก็เห็นนะครับว่า มากันเป็นแพ็คคู่นะครับก็เจอกันหลายทีมนะครับอ่ะวันนี้นะก็ ถ้าจะใช้นะเอาไป stun ตัว raid boss รอบนี้ raid boss นะอ่ะส่วน guild raid มาบอกนิดนึงเผื่อใครมีแล้วมาบอกนะครับว่ามันสามารถ stun raid boss ได้หรือเปล่าอ่า guild raid ได้หรือเปล่าเพราะว่าผมยังไม่เคยทดสอบนะก็เมื่อกี้ก็ไม่ได้เห็นว่าติดนะแต่ว่าตี raid boss อันนี้คือเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าช่วย stun ได้ อ่านะครับอ่ะโอเควันนี้ประมาณนี้อ่ะอยากเห็นอะไรเป็นพิเศษนะครับก็มาคอมเมนต์บอกกันได้อ่าเผื่อมีตัวเก่าๆอยู่จับมารีวิวนะหรือเป็นตัวที่ทำอะไรได้เป็นพิเศษนะก็จะจับมารีวิวให้ดูนะเพราะว่าเผื่อใครมีอยู่นะจะได้นำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวสุดสัปดาห์เพิ่ม rate นะอ่าใครพร้อมก็รีบไปจัดนะครับที่ร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับเจ้น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจะเป็นถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็รับเติมเกมมากว่า ห้า ปีแล้วนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับแต่ว่าทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้ครับสำหรับ Android ครับคือถ้าเกิดไม่เกี่ยวกับ Ruby นะสามารถที่จะกดอ่า Android ได้เลยนะครับเจ้านี้นะครับมีรับเติมเกมมือนะครับถูกรวดเร็วด้วยนะครับจะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านเจน้ำการค้าเลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับเจน้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ